อีกคนน้ำเน่าเต็มท้องปากคอร้อร้ายที่เจ้าพูดมาทั้งหมดไม่ใช่เลยชิ นึกว่าข้าเพิ่งเข้ายุทธภพเหรอ ดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนดี
เราไม่ใช่คนของหอพิรุณพรำ
เมื่อก่อนไม่เป็น แต่ตอนนี้เป็นแล้ว
ถูกต้อง ตอนนี้เป็นแล้ว
ฮะ หมายความว่ายังไง
เจ้ากับข้าออกหน้าทำลายแผนตึกหกหุนครึ่ง กล้าล่วงเกินตึกหกหุนครึ่ง มีแต่คนของหอพิรุณพรำ
อย่าพูดเยอะ ว่ามาเลยไปหรือไม่ไป
ข้าไปอยู่แล้ว
งั้นข้าไปด้วย แต่ว่าพี่ซูศิษย์น้องท่านซูเวินโหร
โรงเตี๊ยมสกุลอู
ไก่ต้มน้ำปลาเขาอร่อยดีนะข้าว่า
ใช้ได้ใช้ได้
สุราก็ฉันเลิศเลย
กินได้ยันกระดูกโอ้โห
เข้ากันสุดๆ
ท่านมาแล้วเหรอขอรับแม่นางเชิญทางนี้ <laughs> ข้ารอท่านมาครึ่งวันแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวข้าจำสูตรไว้ทำให้ท่านกินนะ
อาหารนี่ข้าเตรียมไว้ให้ท่านแล้วแม่นางไม่มาสักทีอาหารเย็นหมดแล้วเนี่ย
ใครสั่งให้เจ้าทำเหรอ
<laughs> คุณชายแซ่หวังสั่งเอาไว้ขอรับแม่นางตามสบายนะมีอะไรเรียกข้าได้เลยนะ <laughs>
ถือว่ายังพอมีน้ำใจ
โอ้โหย ใช้ได้เลยนะเนี่ยฮะนี่เสี่ยเสือนี่ไม่เลวฮะเข้าใจเลือก <laughs> โอ้
เจ้าเป็นใครอ่ะเจ้ารู้จักหวังเสี่ยวสือได้ยังไง
ไม่รู้จักข้าก็ไม่แปลกหรอกชื่อของคุณหนูสกุลเวินฟังมาไม่ต่ำกว่า800 ครั้งข้าชื่อหยางอูเสียศิษย์พี่ของเจ้าสั่งให้ข้ามาคอยคุ้มครองเจ้าน่ะ
ศิษย์พี่ข้ามาแล้วเหรอ
<laughs> เขากับเพื่อนสองคนนั้น พากันไปลุยสำนักสาขาอยู่
สหายข้าเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกเขาเป็นคนยังไงเนี่ยถึงได้พาคนไม่น่าไว้ใจไปต่อยตี ตอบมา เจ้าเป็นใครกันแน่ต้องการอะไร
โอ้ยต้องการอะไรแล้วศิษย์พี่เจ้าส่งเข้ามาจริงๆ
งั้นก็บอกมาสิเขาสามคนเป็นคนยังไง
ศิษย์พี่เจ้าซูเมิ่งเจินฉายาเพลงดาบเมิ่งเจินหงซิ่วถูกไหมล่ะ
เขารู้กันทั่วเมืองหลวงเขาหมายถึงอีกสองคน
<laughs> คนหนึ่งหวังเสี่ยวสือถือกระบี่เหนียวรั้งหน้าตาหล่อเหลาตรงไปตรงมาบุคลิกดีเหมือนนักดาบพเนจรที่น่านับถืออีกคนชื่อไปโฉเฟยถนัดใช้มีดบินแต่งชุดขาว ตรงไปตรงมารูปลักษณ์ดูงามสง่าดี
เจ้าโกหก คนหนึ่งเป็นลิงป่าจากภูเขา อีกคนน้ำเน่าเต็มท้อง ปากคอร้อร้าย ที่เจ้าพูดมาทั้งหมด ไม่ใช่เลยชิ นึกว่าข้าเพิ่งเข้ายุทธภพเหรอ ดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนดี
เออข้าไม่ใช่คนดีหรอก รู้ไหมทั้งยุทธภพเรียกข้าว่ายังไง ซื่อสัตย์ยุติธรรม นี่ ตระกูลหยางของเราน่ะให้กำเนิดคนดีจากรุ่นสู่รุ่น คนชั่วห้ามเข้าศาลบรรพบุรุษทำไมเจ้าถึงไม่เชื่อข้าล่ะฮะ
ซื่อสัตย์ยุติธรรม
เออ
อะศิษย์พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ยโอ้ย
คนโกหก
โอ้ย อืม